สวัสดีจ้า ต๋อม พรพรรณจ้า วันนี้สิพาไปเบิ่งพ่อครัวเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดข้าวผัด มีข้าว ไส้กรอก หมู เนาะจ้ะ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า
ไปเลย
เจียวกระเทียมหอมๆ แล้วก็เอาหมูลง พอแต่หมูสุกแล้ว เราก็เอาข้าวลงเนาะ บัดนี้ ใส่ไข่ ซอส ทรงเครื่องให้เข้ากัน คือหอมแท้ ใส่ซีอิ๊วดำจักหน่อยเนาะจ้ะ พอเป็นสีสัน
ลงแล้วนี่
ป๊าด หอม หอมเป็นตาแซ่บ
ไฟแฮงโพด
แล้วล่ะจ้า ข้าวผัดเฮาก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ผู้ใดอยากกินอยากเฮ็ด ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ตามสูตรนี้เลยเนาะจ้า แถม นี่ล่ะจ้า ข้าวผัดได้มาแล้วจ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ กะผู้ใดอยากกิน อยากลองเฮ็ดเบิ่งกะไปหัดเฮ็ดเบิ่งได้เด้อจ้า ผัดข้าวผัดง่ายๆจ้า สูตรง่ายๆ มีหยังก็ใส่อันนั้นเนาะจ้า